สวัสดีครับ มีตำราอันหนึ่งนะครับ น่าสนใจ เขาบอกว่าให้พิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม 2 รูปนี้เท่ากันทุกประการนะครับ ด้วยเหตุผล 3 ข้อเหมือนของไทยที่บอกว่าเป็นด้านด้านด้าน side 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 แล้วก็หรือว่าจะเป็นด้านมุมด้าน side angle side หรืออาจจะเป็น angle side angle นะครับ มุมด้านมุม 3 เหตุผลนี้เหตุผลใดเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็มาดูรูปนี้กันนะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยม ABC ABC อยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ ADE ADE ADC เท่ากันด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ก็มาดูสิ่งที่เขาให้มา given เขาให้อะไรมา C เป็น midpoint C เป็นจุดกึ่งกลางของ BD นะครับ BD อยู่ตรงนี้ C อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น C ก็จะแบ่งอันนี้2เป็น 2 ด้านเท่ากัน เราก็จะทราบว่านี้เท่ากับอันนี้ BC เท่ากับ CD ละ ต่อมาเราทราบว่า AB เท่ากับ AD AB เท่ากับ AD เราทราบ เราก็ใส่สัญลักษณ์ไว้ ดังนั้นเราก็จะทราบอีกด้านหนึ่งได้ทันทีนะครับ เราทราบว่า AC ของสามเหลี่ยมซ้ายเนี่ยเท่ากับ AC ของสามเหลี่ยมขวา เพราะว่าเป็นด้านเดียวกัน หรือเราเรียกว่าด้านร่วมนั่นเองนะครับ เราก็จะบอกว่า AC เท่ากับ AC ได้ เราก็จะเห็นว่ามี3ด้าน 3 คู่เท่ากันละ ก็ใช้สมบัติ side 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 ด้านด้านด้านออกมาสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม 2 รูปนี้เท่ากันทุกประการนะครับ โอเค ทีนี้มาเขียนกันข้อ 1 เราทราบว่า BC เท่ากับ CD นะครับ BC เนี่ยเท่ากับ CD เพราะว่า C แบ่งครึ่ง BD นะครับ C แบ่งครึ่ง BD ครับ ดังนั้น BC กับ CD ก็เลยเท่ากัน 1 ละ 2 AB เท่ากับ AD AB เท่ากับ AD นะครับ เพราะว่าเขากำหนดมาให้กำหนดมาครับ 3 เราทราบว่า AC เนี่ยเท่ากับ AC AC เท่ากับ AC เพราะว่าเป็นด้านร่วมนะครับ ด้านร่วม เราได้3ด้านเท่ากัน3คู่เท่ากันนะครับ ด้าน 3 คู่เท่ากัน เราก็สรุปว่า เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม ABC ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ADE ADC เหตุผลก็คือด้านด้านด้าน หรือว่าภาษาอังกฤษก็เป็น side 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 นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ใช้เหตุผลที่เขาให้มาให้ครบนะครับ อะไรที่มีประโยชน์ก็มาใช้นะครับ แล้วก็หาต่อไปด้วยนะครับ ว่าเราเจออะไร แล้วก็สรุปมานะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาดูข้อ 2 นี้นะครับ สวัสดีครับ